สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่สไนเปอร์ลูกรักของผมนะครับ ก่อนหน้านี้อย่าง พี เอส จี วัน เอ วัน เสียงปืนก็ดังหนักแน่นแล้วใช่ไหมล่ะ แต่เมื่อเทียบกับ Tech ห้าสิบ ลูกรักของผมแล้วเนี่ยมันคนละ feel กันเลยนะครับ แค่นี้ก็ไม่ต้องบรรยายเพิ่มเติมแล้วนะครับท่านผู้ชมว่าเสียงปืนของมันเนี่ยสะใจขนาดไหนนะครับและที่สำคัญ Tech ห้าสิบ เนี่ยเป็นสไนเปอร์ที่ยิงโคตรแรง โดนขาศัตรูแค่หนึ่งนัดก็ทำให้เขาเนี่ยนอนพื้นได้แล้วนะครับ แล้วแบบนี้เนี่ยจะไม่ให้ผมรัก Tech ห้าสิบ ได้อย่างไรล่ะ ส่วนในเรื่องของค่าสถานะนะครับ บอกตามตรงเลยว่ามันไม่ได้ต่างอะไรจากตัวปกติเลยนะครับท่านผู้ชม ถึงแม้ว่าท่านผู้ชมจะเห็นว่าความแรงมันเพิ่มเข้ามาสำหรับตัวแพทเนี่ย แต่มันก็เพิ่มเข้ามาเหมือนแค่หลอกตาเท่านั้นนะครับ ก็ตามที่ทุกคนเห็นกันไปเลยนะครับว่าความแรงของทั้งคู่เนี่ยมันเท่ากันเลยนั่นเองนะครับ เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยงั้นเราก็จะเข้าไปในเกมกันเลยก็แล้วกันนะครับ
Thank you very much.
体の動きがに鈍いぞ。
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
เรียบร้อยครับตัดมาก่อนแล้วหนึ่งคน
What's up, baby?
No, God!
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
เราจะปล่อยให้เขามีชีวิตรอดไม่ได้อยู่แล้วครับท่านผู้ชม
Special point. Double kill.
ภารกิจล้มเหลว
เฮ้ยศัตรูก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่ผมต้องการสักกับคนเดียวเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้ได้แต่การยิงอย่างเดียวเลยนะครับ ระเบิดไปไหน เลือดเหลือแปดครับท่านผู้ชมตัวใครตัวมันเลยก็แล้วกันครับ สไนเปอร์ของเราเนี่ยแม่งโคตรจะแม่นเลยนะครับเนี่ย
ไปคุยกับลากมะม่วง
ยิงเจ็บไว้ก่อนแล้วหนึ่งคนด้วยนะครับเนี่ย แต่ผมว่าเราน่าจะไม่ไหวแล้วอ่ะเฮ้ย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ระยะนี้โดนขานัดเดียวเดี้ยงได้เลยเหรอวะเนี่ย
Special point.
ขอโทษด้วยว่าสหาย ถ้านัดแรกผมยิงโดนเนี่ย เองก็รอดไปแล้วครับ
Grenade. Special point.
เออ พี่ขอแบบนี้ได้ไหมวะเฮ้ย จังหวะแค่นัดเดียวเท่านั้นครับสำหรับสไนเปอร์
A few moments later.
Surprise, mother.
แล้วเองเดินด้อมๆมาอย่างนี้ได้ยังไงวะเนี่ยเฮ้อ สวยเลยดิเฮ้ย เอ็งติดแสงตัวเองแบบนี้ครับเพื่อน ถึงแม้ว่าผมจะยิงสไนลมเนี่ย แต่ก็ยังแม่นอยู่นะเฮ้ย
One minute later.
Headshot. Grenade. Special point. Grenade. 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 Double kill.
<laughs> Yeah, boy.
Double kill.
ชิดหนึ่งคนแล้วนะครับสหาย โอ้โห อย่างนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเลยนะครับเนี่ย
ภารกิจล้มเหลว
สำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Special point. Double kill. Special kill. Double kill.